ตอนนี้สดจากพนมดงรัก
ครับบุญครับโอ้ดูดูดูละวนไป อู้ใหญ่มาก ห้าหกตัวเลยใช่ไหมครับประมาณร้อยโลร้อยโลใช่ไหมครับโอ้โห
ใหญ่ไหมไหม
อู้เห็นว่าเป็นปลาตั้งแต่ปล่อยสมัยพระเทพใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พระเทพก็ประมาณสามสิบกว่าปีใช่ไหมครับ
เขาเขาสูบบ่อนั้นเรามาปล่อยบ่อนี้ไง
อ๋อย้ายจากบ่อน้ำมาบ่อนี้โอ้โหหนึ่งสองตัวใหญ่ๆโอ้โหดูหลัง โอ้ปลาตั้งแต่รุ่นพระเทพปล่อยสามสิบปีที่แล้วนะนี่โอ้ โอ้ร้อยกว่าโลครับโอ้โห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 โอ้ โอ้ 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 โอ้จอโอ้ ใหญ่มากใหญ่กว่าทุกนี้ครับ โอ้โหใหญ่อ้วนกว่าทุกนี้ฮะ โอ้ ที่ในเห็นสามตัวสี่ตัวแล้วฮะเนี่ย
ห้าตัวหกตัวใหญ่ๆอ่ะ
อ่าห้าตัวหกตัวเขาดูครับจะห้าตัวหกตัวจริงนะครับโอ้โหใหญ่มากโอ้ดู โอ้ โอ้อาจจะมีสองร้อยเลยครับ สองร้อยตัวมีโอ้โห
โอ้ตัวนี้ใหญ่แห้ง
โอ้โห โอ้
โอ้พี่หาแมนรู้อันนี้มันหลายปี
โอ้โห สุดยอด บ่อนี้เด็ดครับบ่อนี้เด็ดสุรินทร์มีของใหญ่ครับไม่ใช่แค่ช้างครับ ไม่ใช่แค่ช้างใหญ่ครับบึกก็ใหญ่ครับโอ้โห โอ้โดนครับโอ้โดนครับ โอ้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 
ต้นไหน
ยี่สกครับยี่สกอืมยี่สกครับอ่าเออนะครับโอ้ โอ้ โอ้ นี่ครับโอ้นี่ของใหญ่อยู่ในนี้นะครับ
มาลุ้นกันต่อค่ะบ่อที่สอง บ่อที่สองแล้วนะคะ
โอ้โดดอยู่นั่นครับ
ปลาตัวใหญ่ๆเลยกระโดดเพียบเลย ปลาตัวใหญ่ๆลุ้นบ่อที่สอง
นู่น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 ครับนู่นนู่นชนอวนอยู่ตรงนู้นครับ
รอลุ้นปลาบึก
ดูครับดูครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหน้องนี่ครับใหญ่กว่าตรงนี้ครับโอ้โหปลาจีนปลาจีนครับ โอ้โดดข้ามครับโดดข้ามออกไปแล้ว โดดแล้วครับโอ้เริ่มเดือดแล้วครับโดดแล้วครับดูครับอือหือสนุกสนานโอ้โดดครับโดดโดดโดดโอ้โดดปลาจีนโดดโอ้ปลาจีนโดด โอ้ปลาจีนโดดครับโอ้โหโอ้ยสกโดด น้ำเดือดน้ำเดือดไก่เข้ามาแล้วครับโอ้ยดูครับดูครับดูครับ
เดินเอาตีนขึ้นฝั่งเลยพี่ เอาตีนขึ้นฝั่งเลยพี่
มันครับมันครับรอชมได้เลยครับ อุ้ยตะเพียนครับตะเพียนโอ้ตะเพียนสวยๆครับโชว์หน่อยครับโชว์หน่อยครับ
โอ้โห
โอ้โหตะเพียนไข่ครับตะเพียนไข่ตัวแรกมาแล้วครับอือหือ
เทียนขวัญนะเนี่ยเทียนขวัญโอ้โหตัวใหญ่มากเลย
อาจจะสองโลได้ครับตัวนี้
ค่อยไล่เอาตีนขึ้นมาเรื่อยๆเลยพี่
อย่าโยนมันจะตาย
โอ้ โอ้ครับเอาละครับเอาละครับ โอ้ โอ้จีนโดดไปแล้วโอ้โหปลาจีนโดดโอ้เข้ามาคืนนะเข้ามาคืนแล้วครับโอ้โห โอ้ย เอาละครับเอาละครับ โดดเข้าโดดออกนี่แหละครับ <laughs> เอาปลาจีนโดดอีกแล้วโอ้โอ้ย โอ้ระวังหน้าครับระวังหน้าโอ้ยปลาจีน โอ้ย นี่ครับดูตัวใหญ่นี่นี่นี่เห็นหลังแล้วครับเห็นหลังแล้วครับตัวใหญ่ดูดูหางดูหางดูหาง ดูหางอู้ใหญ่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 เห็นตัวแล้วโอ้โห มันจะจะสองร้อยโลแล้วครับนั่นนะครับนั่นนะครับโอ้โห ของแท้ครับมาเจอแล้วครับโอ้ยปลาจีนปลาจีนปลาจีนเยอะมาก อู้ดูหางนู่นนู่นอยู่ตรงนู้นครับนู่นนู่นร้อยโลอยู่นะครับร้อยโล โอ้นี่อีกตัวหนึ่งครับมีอีกตัวหนึ่ง เห็นนะครับแน่ๆมีสองตัวฮะ
ห้าตัวมีห้าตัวนี่
มีห้าตัวใช่ไหมครับอู้ดูครับดูครับโอ้โหนี่หลังหลังตรงนี้ตัวหนึ่งอู้ก็มีห้าตัวนะครับลุ้นครับอู้ดูดูดูละวนไป อู้ใหญ่มาก ห้าหกตัวเลยใช่ไหมครับประมาณร้อยโลร้อยโลใช่ไหมครับโอ้โห
ดู
อู้เห็นว่าเป็นปลาตั้งแต่ปล่อยสมัยพระเทพใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พระเทพก็ประมาณสามสิบกว่าปีใช่ไหมครับ
เขาเขาสูบบ่อนั้นเรามาปล่อยบ่อนี้ไง
อ๋อย้ายจากบ่อน้ำมาบ่อนี้โอ้โหหนึ่งสองตัวใหญ่ๆโอ้โหดูหลัง โอ้ปลาตั้งแต่รุ่นพระเทพปล่อยสามสิบปีที่แล้วนะนี่โอ้ โอ้ ร้อยกว่าโลครับโอ้โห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 โอ้ โอ้ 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 โอ้จ้าโอ้ ใหญ่มากใหญ่กว่าทุกนี้ครับ โอ้โหใหญ่อ้วนกว่าทุกนี้ฮะ โอ้ ที่ในเห็นสามตัวสี่ตัวแล้วฮะเนี่ย
ห้าตัวหกตัวใหญ่ๆอ่ะ
อ่าห้าตัวหกตัวเขาดูครับจะห้าตัวหกตัวจริงนะครับโอ้โหใหญ่มากโอ้ดู โอ้ โอ้อาจจะมีสองร้อยเลยครับ สองร้อยตัวมีโอ้โหโอ้โห โอ้ โอ้โหสุดยอด บ่อนี้เด็ดครับบ่อนี้เด็ดสุรินทร์มีของใหญ่ครับไม่ใช่แค่ช้างครับ ไม่ใช่แค่ช้างใหญ่ครับบึกก็ใหญ่ครับโอ้โห สุดยอดสุดยอด อือหือ
เป็นร้อยอ่ะ
โอ้โหใหญ่ครับรุ่นนี้ ไม่ผิดหวังครับใครที่รอชมไม่ผิดหวังครับ คุ้มครับคุ้ม อ่า อ่าวันหยุดเนี่ยได้ดูเลยเนี่ยนี่นี่วันหยุดวันหยุดได้ดูปลาใหญ่เลยเนี่ยวันหยุดไม่ได้ไปโรงเรียน โอ้โห
มันไม่ผอมเหมือนตัวนู้นเนาะ
ของใหญ่ครับของใหญ่ บ่อนี้อ้วนครับอ้วนใหญ่ครับน้ำหนักดีอ่ะ
งัวปัน ไม่ต้องยืนเหยียบไปเลยเหยียบกดไว้กดไว้อย่างเดียวเลยกดอย่างเดียวเลยตีนเหยียบไปเลย
โอ้ พี่ประมาณกี่ตัวคร่าวๆไปตัวใหญ่กว่าหนองอยู่นี่ใช่ไหม
อยู่นี่แปดตัวครับ น่าจะอ้วนกว่าครับ
ผมว่าใหญ่กว่าอ้วนกว่าเนาะ
พอมีอาหารครับ
โอ้ สุดยอดสุดยอดใหญ่มาก จากทีมงานไหนครับพี่
แหมันกบครับ
เฮวานกบเอ้าตรงเฮวานกบมาวานปลาไงพี่
เอ้านี่ขนาดปลาตะเพียนนะครับนี่
<laughs> โอ้ดูปลาตะเพียนครับ อืม ดูครับโอ้โหดูครับดูดู โอ้โห ใหญ่มากๆใหญ่มากๆอู้ปลาในปลาในปลาในอู้ปลาในก็มี ในกระโดด โอ้นี่นี่นี่อันนี้ไม่เท่าไหร่ครับนี่จะเป็นรุ่นน้องครับ รุ่นพี่อยู่นี่ฮะโอ้ โอ้ลากคนไปแล้วครับอืม อือหือดูหางดูหาง โอ้น้ำกระจายกี่คนจะเอาอยู่ครับเนี่ยสิบคนโอ้ สิบคนสิบคนเอาขึ้นไหมครับเนี่ยโอ้ มากใหญ่มากๆมีถึงร้อยแปดถึงสองร้อยนะครับเนี่ยไซส์เนี่ย โอ้หลายตัวอยู่ครับเนี่ย เกินห้านะครับเขาว่าหกตัวแต่เกินห้าแน่นอน โอ้ใหญ่มากใหญ่มาก โอ้ โอ้โหโอ้โหโอ้โหดึงคนไปแล้วครับโอ้ดึงคนลงแล้วครับดึงคนลงแล้วครับ อือหือ โอ้ โอ้ดึงไปแล้วดึงคน โอ้ ดูครับทั้งปลาทั้งท่านผู้ชมครับโอ้โหดูท่านผู้ชมครับ เยอะมากๆครับเยอะมากๆครับ บ้านละออพนมดงรักครับผม นี่ครับของผมละออเมืองนะครับ ละออเมืองมีแต่ลูกปลาครับปลาใหญ่ที่นี้ต้องละออพนมดงรักครับ โอ้ ใหญ่มากๆอ้วนด้วยครับบ่อเนี่ย ดูครับโอ้โหดูท่านผู้ชมครับให้กำลังใจครับ อ่า นะครับจี๊ดครับพี่จี๊ด
บึกร้อยโล ว่าในบัตรร้อย
มาก
นู่นน่ะ